เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทะเลดีราคาถูกนะท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้กับราคาเพียง 750,000 บาทเท่านั้นเอง ลดราคาลงมาแล้วนะครับ เหลือเพียง 750,000 บาทครับ ด้านหน้าติดน้ำครับ มีถนนตัดผ่าน เนื้อที่กว้างขวางครับถึง 82 ตารางวาเลยปลูกสร้างบ้านแล้วยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะๆนะครับ ตัวบ้านประวัติดีนะครับ สามารถเช็คได้ครับ ถนนด้านหน้าครับ ถนนดีเดินทางสะดวกบรรยากาศโดยรอบบ้านก็ร่มรื่นนะครับน่าอยู่ต้นไม้เยอะ ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ราคาไม่แพงด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลย และไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ติดน้ำครับด้านหน้ามีเหมืองสาธารณะครับ สามารถดึงน้ำมาใช้ดูดต้นไม้รดน้ำต้นไม้กันได้ครับ นี่ครับ ตัวที่ดินห่างจากตลาดแม่มาลัยแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง ภายในตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ เหมาะทำร้านค้าร้านกาแฟร้านอาหารหรือพักผ่อนอาศัยก็เหมาะครับ บรรยากาศดีร่มรื่น วิวท้องทุ่งนะครับ โปร่งโล่งสบายแน่นอนครับ อยู่อาศัยเงียบสงบ พิกัดแปลงนี้ครับ อยู่ตำบลสันมหาพนนะครับอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศดีร่มรื่นราคาไม่แพงครับ 750,000 บาทเท่านั้น สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่นัดดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าบ้านสวยราคาดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ